CBG นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ งบ Q2 คาดว่างบจะดีทั้ง Q ต่อ Q และ Year ต่อ Year เลยทีเดียว งบที่ดีมาจากอะไร 1 ก็มาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น 2 มาจากต้นทุนที่ลดลง อันดับแรกเรามาดูกันว่ารายได้ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น เพิ่มมาจากตรงส่วนไหนบ้างเขาก็มีขายไปที่สินค้าเขาสามารถขายไปที่ประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย ยอดขายของที่พม่ากับกัมพูชาเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้น ส่วนที่จีนคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องเลย แล้วตอนนี้ก็เป็น high season ของที่จีนด้วย รายได้ที่จีนคาดว่าจะได้ประมาณ 500 ล้านบาท อันดับที่ 2 นอกจากรายได้แล้วมาดูต้นทุน ต้นทุนที่ลดลงก็มาจาก 1 คือ ตัวจีนเนี่ยเขาคุมราคาสินค้าโภคภัณฑ์ และสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันก็เป็นตัวอลูมิเนียมที่ใช้ทำกระป๋อง เพราะฉะนั้นเมื่อคุมราคาแล้วต้นทุนก็มีโอกาสลดลงด้วย นอกจากนี้ในครึ่งปีหลังนี้ ถ้าพี่บาวแดงเขาปรับสูตรน้ำตาลได้ ต้นทุนของเขาจะลดลงไปถึงประมาณ 300 ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้ถ้าเขาเริ่มผลิตกระป๋องได้ในครึ่งปีหลัง บริษัทลูกเขาก็จะทำให้ต้นทุนของเขาลดลงไปถึง 100 ล้านบาทเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้product ใหม่ๆของเขาก็คือพวกกัญชง แล้วก็เหล้าขาวหอม คอแห้งกันเลยทีเดียว ชื่นใจ มาดูไส้ในมาดูงบกันดีกว่า งบไตรมาส 1เนี่ยเขาทำได้ 70 สตางค์ต่อหุ้น ตีคร่าวๆง่ายๆเหมือนเดิมเลยว่าคูณ 4 เพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยงบก็มีโอกาสที่จะ ได้ประมาณ 2.8 ถึง 3 บาทต่อหุ้นนะคะ แล้วก็เป้าหมายของ consensus ที่ให้ไว้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 148 ถึง 157 บาทเลย เพราะฉะนั้นจังหวะที่ถ้าพี่บาวแดงย่อลงมาที่แนวรับเป็นยังไงคะ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่จัดไปจ้า แนวรับอยู่ที่ 130 131 ถ้าย่อลงมาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับพี่น้อง